เปิดนาทีสุดอึ้ง ศรีริต้ารัวอังกฤษต่อหน้าทูต หกสิบ ประเทศ ทำสามีถึงกับมือสั่น นับเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่และเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับกรณ์ ณรงค์เดชและศรีริต้าเจนเซ่น คู่สามีภรรยาซุปตาร์กับการได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานเลี้ยง รับรองคณะทูต กับเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยหลากหลายประเทศทั่วโลกร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชน โดยนอกจากนี้ทั้งสองยังได้เก็บรวบรวมภาพและบรรยากาศความประทับใจมาฝากแฟนๆ ที่ติดตาม อินสตาแกรม ได้เข้าไปส่องและตื่นตาตื่นใจกับความหรูหราอลังการแบบ Exclusive แล้ว ซึ่งทุกเสียงก็ต่างบอกเดียวกันค่ะว่าศรีริต้าเจนเซ่นในวันนี้สวยหรูเลอค่าสมกับสเตตัสนางเอกทั้งในจอและนอกจอจริงๆค่ะ ซึ่งหลายคนก็ต้องเอ่ยปากชมความสวยงามที่ลุคมาดามหมื่นล้านศรีริต้าเจนเซ่นเอามา create ร่วมอีเวนต์สำคัญในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นทรงผม ชุดเดรสผ้าไทย สีสันลวดลายสุดวิจิตรรวมไปถึงคอลเลกชันเครื่องเพชรบนร่างกาย ยากจะประเมินมูลค่านั่นเองค่ะ